Full foot ก็คือเต็มส้น นะฮะมีส้นปิดได้ Open heel fin เนี่ยเปิดส้น นะครับ นะครับ นะ Open heel เนี่ยเปิดส้น นะครับนะ full foot เนี่ยจริงๆมันต้องแปลว่าเต็มตีน นะครับนะถึงจะถูกต้องนะครับเป็นสองแบบนะ Full foot fin เนี่ยนะครับนะ ประกอบด้วยส่วนหลักๆสองส่วน นะครับนะ Foot socket กับ blade นะครับ foot socket กับ blade นี่ครับ foot socket คือช่องใส่เท้าเราเอง นะครับก็คือตรงเนี้ย foot socket สอง blade ก็คือใบใบฟิน นะครับนะ จะมีช่องไม่มีช่องนั่นอีกเรื่องหนึ่งเป็นเทคนิคการออกแบบเพราะแบบไม่มีช่องก็มีแต่ไม่ว่าจะแบบมีช่องไม่มีช่อง เห็นไหมครับมีรูใบมีรูไม่มีรูเนี่ยยังไงต้องมีสองส่วน ส่วนใส่เท้ากับใบแน่นอน นะครับนะมี foot socket กับ blade Open heel fin แบบเปิดส้น นะมี foot socket เหมือนกันครับช่องเท้าเหมือนกัน นะครับนะมี blade เหมือนกันใบเหมือนกัน นะครับนะมี strap สายรัดนี่ นะครับสายรัดนี่เห็นไหมเออนะครับถ้าจะเน้นก็คือ heel strap นะครับ mass strap heel strap นะครับเพราะสายเรียกว่า strap ทั้งหมดเลยนะครับนะสุดท้าย buckle หรือเข็มขัดให้หัวเข็มขัดเนี่ย นะครับนะหน้าตาอาจจะแตกต่างกับ buckle ของ mass แต่ก็เป็นเรียกว่า buckle เหมือนกันก็คือตัวล็อก ใช้แน่นหนา นะครับอุปกรณ์ก็ต่างกันอย่างนี้ นะครับ ทั้งสามแบบนะครับแต่นะครับนะ Open Heel Fin นะครับนะต้องใช้คู่กับบูท ด้วยบูทยาง นะครับนะเพราะว่าไม่สามารถใช้เท้าเปล่าๆแล้ว นะครับนะแล้วใส่ฟินได้เลยนะครับเพราะว่าสายรัดเนี่ยมันจะกัดเท้ามากนั่นเอง เรามีตัวอย่างมาเออขอสักครู่หนึ่งนะครับนะครับก็ใส่บูทนี่คือบูท นะครับ นะ เพราะฉะนั้นการเลือกฟินสองแบบนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นะครับแตกต่างโดยสิ้นเชิง นะครับ อ้าวการเลือก full foot fin ก่อนพื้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 นนะครับนะ เราจะเลือกใช้ full foot fin เนี่ยนะครับนะ เป็นฟินที่ดำ skin dive นะครับนะอ่าเป็นฟินที่ดำได้ใช้ใช้กับกรณีที่กระแสน้ำไม่แรงนัก นะครับนะ เป็น skin dive ใช้กระแสน้ำไม่แรงนักเนื่องจากฟินค่อนข้างมีขนาดเล็กกว่านะครับนะแล้วก็ใช้กำลังของผู้เป็นเจ้าของฟินเนี่ยน้อยกว่า Open Heel Fin ใช้กำลังในการว่ายน้อยกว่า นะครับ ส่วน Open Heel Fin นะครับนะเป็นฟินที่นะครับนะ ผู้ใช้ฟินเนี่ยจะต้องให้กำลังในการตีฟินเนี่ยมากกว่า Full Foot Fin นะครับนะ เรา ใช้ฟินเพื่อประโยชน์อะไร นะครับ คำถามนี้นะครับเราจะสองสงสัยเราใช้ฟินเพื่อประโยชน์อะไรนะครับนะเราใช้ฟินนะครับนะเพื่อให้ได้นะครับนะระยะทางในการเคลื่อนที่ นะครับนะ มาก นะเหมาะสมกับกำลังที่เราออกไป นะครับเราใช้ฟินให้ได้ระยะทางมากเหมาะสมกับกำลังที่เราออกไป นะครับนะ ไม่ใช่ความเร็วนะครับ เราเอาระยะทางไม่ใช่เอาความเร็วจำไว้ นะถ้าตอบเรื่องความเร็วผิดเลย ถามว่า เป็นอย่างนั้นได้ยังไง นึกดูว่าถ้าไม่ใส่ฟินตีนเปล่าๆแบแบป้านๆไม่มีอะไรเลยใช่ไหมวาดขาไปใช้แรงวาดขาเหมือนเดิมใช่ไหมครับปื๊ด ไปไกลไหม ไม่ไกล ใช่ไหมพอใส่ฟินปุ๊บออกแรงเหมือนเดิมวาดขาไป ไกลขึ้นไหม ไกลขึ้น ใช่ไหมเร็วเป็นของแถมแต่ส่วนใหญ่เร็วเพราะอะไรเพราะคุณตีทีที มันก็เลยเรียกว่าเร็ว นะแต่การดำน้ำไม่ต้องตีตี นะครับนะ เราไม่ได้ไปจู่โจมใคร นะเราเห็นก้อนหินอยู่มีปลาอยู่เราค่อยๆซุ่มเข้าไปดูปลา ใช่ไหมครับนะไม่ต้องเข้าไปเร็วๆปลามันตกใจหมดเลยมันหนีไปเลยนะเพราะฉะนั้นเราค่อยๆตีฟินเนิบๆเข้าไป ใช่ไหมแต่สิ่งที่เราทำคืออะไรเราอยากได้ไปไกลๆแรงเรามีเท่านี้กินข้าวเช้าหนึ่งจานอย่างเงี้ยใช่ไหมอยากจะดำถึงเที่ยงอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับนะอ่าถ้าใส่ฟินมันก็ไปถึงเที่ยงได้ถ้าไม่ใส่ฟินเป็นไงโอ้โหกระตุ้ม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 ไม่มีเครื่องเลยเฮ้ยกว่าจะไปได้ระยะทางไม่ได้อะ ใช่ไหมก็ใช้แรงโอ้ตุ้มใหญ่เลยตุ้ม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 ไปไม่ถึงแหละ นะสิบโมงหิวเลิก เห็นไหมครับ นะฟินมีประโยชน์อย่างนี้นี่เองนะครับนะให้แรงเท่าเดิมแต่ระยะทางไกลขึ้น นั่นเอง นะครับ คราวนี้ไอ้ฟินที่เป็น full foot กับ open heel เนี่ยนะครับนะมันก็มีความใหญ่ที่แตกต่างกัน งั้นผู้ที่เลือกใช้เนี่ยก็ต้อง match ตัวเองให้ได้ด้วยว่าเฮ้ยเราเนี่ยดำน้ำบ่อยไหมกำลังขาเราดีไหม นะฮะถ้าเราออกแรงดีกำลังขาเราดีปุ๊บเราก็ใช้ฟินแบบ open heel ได้ นะครับนะแต่ถ้ากำลังขาเราไม่ดีเราก็ใช้ full foot fin ไปก่อน นั่นเอง นะซึ่งเราอาจจะเถียงว่าโอ๊ยบางที full foot fin มันใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าก็มีนะไม่ใช่มันไม่มีอย่างคู่ไหนสีดำเนี้ยใช่ไหมครับนะเนี่ย อีกคู่นึงก็ใหญ่ คู่หนึ่งน่ะนะไม่ได้แตกต่างเลย นะครับเห็นไหม เนี่ย ไม่ได้แตกต่างกับ open heel fin เลยอ่ะ ใช่ไหมเออ เพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบว่าฟิน open heel fin มันจะใหญ่หรือเล็กไอ้กำลังมากน้อยไม่ใช่นะครับ นะเพราะ full foot fin ใหญ่ก็มี open heel fin ใหญ่ก็มี open heel fin เล็กยังมีเลยอะ แต่เผอิญเราไม่ได้ซื้อไว้เท่านั้นเอง นะครับนะก็มีเหมือนกัน เพราะนั้นไม่ใช่ครับไม่ใช่คำตอบ นั่นเอง นะครับ อันนี้เราอาจจะเห็นว่าโอเคนะครับนะฟินเนี่ยนะมีช่องสล็อตอันนี้ไม่มีสล็อตเลยเป็นแผ่นเฉยๆนะครับอันนี้มีช่องสล็อตหรือ ventilation นะครับนะช่องสล็อตก็เจาะต่างกันอีกนะครับบางอันก็เจาะขึ้นบางอันก็เจาะลงบางอันก็มีบ้างไม่มีบ้างแล้วแต่ นะครับนะไม่แปลกครับเพราะว่ามันเป็นตัวช่วยลดแรงเห็นว่าฟินมันใหญ่ มันก็เลยเป็นตัวช่วยลดแรง ในการตีฟิน นะครับนะกำลังขาของเราคือกล้ามเนื้อขาเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับตอนตีฟินเราตีลงแบบนี้มีแรง นะพอมีแรงปั๊บเนี่ยมันก็เจาะร่องสล็อตแบบนี้เห็นไหม นะครับนะพอเราตีลงปุ๊บน้ำไม่ไม่ไหลเห็นป่ะเพราะร่องสล็อตมันเอียงแบบนี้ มันก็จะปิดปิดทั้งหมดเลย ได้แรงเต็มที่ แต่ตอนเรายกขึ้นเนี่ยขาไม่มีแรงถูกป่ะว่าเป็นเป็นข้อพับขาไม่มีแรงนะมันก็เจาะช่องให้น้ำผ่านตอนยกขาขึ้นปึ๊ดปึ๊ดไปแบบนี้ แรงต้านก็น้อย ยกขาขึ้นง่าย ตีขาลงได้เต็มที่ ยกขาขึ้นง่าย ตีขาลงได้เต็มที่ นะตอนตีขาลงเรียกว่า power stroke นะครับนะ นะครับ ก็คือช่วยให้ได้ power stroke เต็มที่ และก็ลดแรงตอน free stroke นั่นเอง นะครับนะร่องสล็อตแต่ว่าไม่จำเป็นนะครับ บางรุ่นก็มี บางรุ่นก็ไม่มี แล้วแต่ใครเป็นผลิตนะครับนะ และใน Open Heel Fin นะครับนะ มีร่องสล็อตหรือไม่มีร่องสล็อตก็ได้ ใน Full Foot Fin มีร่องสล็อตหรือไม่มีร่องสล็อตก็ได้ นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับเราแบ่งเป็น Full Foot Fin กับ Open Heel Fin แล้วนะ ยังแบ่งเป็น Single Blade กับ Double Blade ได้ด้วย